สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ สั่งพุทรา7สายพันธุ์นะครับผมสายพันธุ์ละ2ต้นก็มี3ต้นก็มีนะครับ ต้นแรกก็จะเป็นพุทรา เกาหลางเบอร์1หรือว่าพุทรา50นะครับ อันนี้เอาไว้ผสมเกสรนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพุทราน้ำอ้อยเบอร์12นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพุทราหิมะขาวนะครับเพื่อนๆหิมะขาวเบอร์13นะครับ ต้นนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้พุทราตี้หว่างนะครับเพื่อนๆ ตี้หว่างจะเป็นพุทราสายพันธุ์โบราณของไต้หวันนะครับ ใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะ ยับยุยี่แบบนี้นะครับ ใบใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทรา ชุนเซนะครับ หรือว่าพุทราน้ำผึ้งเบอร์11นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีหยกขาวนะครับนี่หยกขาวนะครับ ทั้งหมด7สายพันธุ์นะครับ14ต้น15ต้น เพราะว่าพี่เขาสั่งตี้หว่าง3ต้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นใบแนะนำการปลูกนะครับว่า อนุบาลยังไงนะครับตอป่าออกมาตรงไหนต้องตัดอะไรดูแลยังไงนะครับ ก็จะใส่ไปให้นะครับ ก็จะส่งวันนี้นะครับเพื่อนๆรอรับได้เลยนะครับ7สายพันธุ์นะครับ15ต้นนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่อุดหนุนสวนลุงล้านนะครับ สนใจสายพันธุ์ไหนติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรหรือ Line ID นะครับ 0660247749 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ